โชค รถแห่พานัสเมียท้องแก่หามส่งโรงพยาบาลกลางดึกเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มีกระแสข่าวให้ได้ติดตามกันตลอดในช่วงนี้สำหรับนักร้องหนุ่มโชค รถแห่และภรรยาสาวนัสที่มีอีกหนึ่งหน้าที่นั่นก็คือผู้จัดการส่วนตัวให้กับสามีซึ่งเรามักจะเห็นว่าตอนนี้พวกเขาเดินสายรับงานคอนเสิร์ตกันแทบทุกวันแทบจะไม่มีเวลาได้พักผ่อนแถมล่าสุดยังออกเพลงใหม่มีเมียเมื่อพร้อมที่อิงจากกระแสดราม่าแตกหักกับหนุ่มบอลเชิญยิ้มออกมาให้แฟนๆได้ติดตามฟังด้วยแต่ล่าสุดโหมงานหนักจนได้เรื่องบวกกับสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนฝนตกบ่อยจนกระทั่งกลางดึกที่ผ่านมาสาวนัสจุฑารัตน์ต้องป่วยในขณะที่ตัวเองนั้นตั้งท้องอยู่ทำเอาสามีอย่างโชค รถแห่ต้องหามส่งโรงพยาบาลกระทันหันพร้อมโพสต์ภาพอัปเดตอาการภรรยาบนเฟซบุ๊กและระบุข้อความสั้นๆว่าก็มีกันอยู่แค่นี้ในยามเจ็บป่วยก็ต้องดูแลกัน #หายไวๆนะครับคุณแม่งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างก็เป็นห่วงก็ได้เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ